เมื่อเราคบใครสักคนหนึ่งเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยตอนคบเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าโลกเป็นสีชมพูเลยหวานแหววมากแต่พออยู่ไปนะเฮ้ยชักเบื่อทำยังไงถึงจะไม่ให้เบื่อครับ
ใช่แล้ว อืม ความเบื่อง่ายเนี่ย ของคนรุ่นใหม่เนี่ยจะแก้ไขยังไง
ว่างๆก็ชวนกันไปเที่ยวบ่อยๆ
คุยกันให้มากๆค่ะ ถ้ามีเรื่องอะไรไม่เข้าใจกันก็มาปรับความเข้าใจกันค่ะ
ก็เราต้องหาแบบคล้ายๆว่าเรื่องที่มันสนุกสนานเฮฮา
อืม
แบบไม่เคร่งเครียดเช่นชวนกันไปเที่ยวห้างเที่ยวชมธรรมชาติอะไรไปอย่างนี้ก็ได้ครับ
ทำอะไรที่มันไม่เคยทำกันก็ประมาณว่า หยอกล้อกันมากขึ้น
น้องๆเห็นไหมครับว่าคำตอบทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่คำหนึ่งซึ่งคล้ายๆกัน ทำชีวิตให้มันแปลกใหม่บ้าง นะครับเพราะว่าชีวิตอะไรที่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมมันน่าเบื่อไหมครับ แต่เวลาเราจะทำอะไรแปลกใหม่เนี่ยเราจะต้องนั่งมองก่อนนะครับเรื่องแปลกใหม่ที่ควรจะทำหนึ่งต้องอยู่ในกฎเกณฑ์มารยาทสังคมถูกไหมครับอะไรที่มันสังคมยอมรับไม่ได้ไม่ต้องไปทำเออเราไปลองเสพยาเสพติดกันหน่อยดีไหมไม่เคยเลยไม่ต้องนะครับแบบนั้นไม่ต้องลองครับ นะครับหรือลองกันไปปล้นคนแล้วยิงฆ่ามันเลยโอ้โหในหนังก็ว่าไม่ต้องครับอย่างนั้นเขาไม่ทำกันแต่ลองแปลกใหม่เช่นเออเราไปเดินเที่ยวชายหาดบ้างมุมนี้ไม่เคยไปเรียนหนังสือจบแล้วไปดูหนังนี่หน่อยไหมไปตรงนั้นหน่อยไหมคืออะไรก็ตามที่มันทำให้ชีวิตแปลกใหม่มันน่าตื่นเต้นขึ้นไหมครับไม่จำเจและเป็นเรื่องที่เราสนใจร่วมกันเพราะถ้าไม่สนใจร่วมกันเนี่ยไปด้วยกันยิ่งแตกกันจริงไหมครับ แน่นอนในชีวิตคนสองคนที่มาอยู่ด้วยกันชายและหญิงเนี่ยมันต้องมีเรื่องบางเรื่องที่เราสนใจเรื่องบางเรื่องซึ่งเราไม่สนใจและเรื่องบางเรื่องซึ่งเราสนใจร่วมกัน สิ่งที่อยากฝากมากๆที่สุด จะไม่ให้พวกเราเนี่ยนะครับมีชีวิตยืนยาวในชีวิตคู่ก็คือ เวลามีแฟนเวลามีคนรักอย่าเลิกคบเพื่อน เพราะว่าหลายต่อหลายคนพอมีแฟนมีคนรักก็เลิกคบเพื่อนไปหมด พอถึงเวลามีปัญหาแล้วไม่มีใครให้ปรึกษาจริงไหมครับเพราะไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำว่าเราจะต้องมีเพื่อนของเธอเพื่อนของฉันและเพื่อนของเราเพื่อนของเราเราก็ไปด้วยกันจริงไหมครับความเห็นตรงกันเพราะบางทีเพื่อนของฉันก็ไม่ชอบหน้าเธอ เพื่อนของเธอบางคนก็ไม่ชอบหน้าฉันใช่ไหมครับแต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะมีเพื่อนของเราด้วยเหมือนกันเราก็จะได้อะไรอีกอย่างหนึ่งในชีวิตของเราแบบนี้มันก็จะไม่เคร่งเครียดถูกไหมครับมันก็มีเรื่องอะไรหลากหลายให้คุยพยายามนะครับผมเข้าใจรักกันแล้วอยากอยู่ด้วยกันสองคนจริงดีแต่ถ้าโลกมีแค่สองคนนั้นน่ะ นานๆมันเบื่อไหม เบื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยหัดมีเพื่อนด้วยในชีวิตคู่ของเราชีวิตคู่จะราบรื่นโดยเฉพาะพยายามมีเพื่อนซึ่งหวังดีและประสงค์ดีนะครับเพื่อนหวังหวังดีประสงค์ร้ายไม่ต้องนะครับเพราะเพื่อนเดี๋ยวนี้มันหวังดีประสงค์ร้ายเยอะครับ นะครับเพราะฉะนั้นมีเพื่อนไว้เยอะๆและถ้าให้ดีที่สุดก็คือทำให้คนที่อยู่กับเรานั้นเป็นเพื่อนเรา เพราะว่าเพื่อนไว้ใจเพื่อน ไปในทางเดียวกันชีวิตก็จะมีความสุขน้องๆเข้าใจไหมครับ นะครับนี่แหละครับเป็นเขาเรียกว่าธรรมะเลยธรรมะในการครองชีวิตคู่ต้องเริ่มต้นความรักด้วยความเป็นเพื่อนความเป็นเพื่อนนั้นพัฒนาเป็นความรักแบบหนุ่มสาวและถ้าอยู่กันให้ยืนยาวต้องอยู่กันด้วยความเป็นเพื่อนซึ่งไว้ใจกันต่อไปแบบนั้นก็ยืนยาวโอเคนะไม่ต้องทำตัวเองให้น่าตื่นเต้นนะหาเรื่องอะไรใหม่ๆบ้างนะโอเคครับ
รักคืออะไร